สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ วันนี้หญิงพิชญ์จะพาไปช้อปปิ้งกันนะคะ ตามโครงการคนละครึ่งค่ะ แต่ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งนะคะ หญิงพิชญ์ก็อาจจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เพราะว่ายังมีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ที่ยังเกิดความสับสนแล้วก็ยังงงๆในเรื่องของการใช้สิทธิ์อยู่นะคะ โครงการคนละครึ่งเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ภาครัฐนะคะ ออกมาเพื่อที่จะบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนค่ะ แล้วก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นการส่งเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ค้ารายย่อยนะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ ก็มีเงื่อนไขนะคะ รายละเอียดที่จะให้คนที่ต้องการใช้สิทธิ์เนี่ยเข้าไปลงทะเบียนนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่ www.konlakhrueng.com ค่ะ เข้าไปลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็นสำหรับประชาชนนะคะ เงื่อนไขในการลงทะเบียนค่ะ ก็จะมี 1. ต้องมีบัตรประชาชนและมีสัญชาติไทยนะคะ 2. ต้องอายุ 18 ปีบริบูรณ์ณวันที่ลงทะเบียน 3. ต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และ 4. เขาจำกัดจำนวนผู้ที่ใช้สิทธิ์ได้นะคะ 10 ล้านคน หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะทราบเงื่อนไขกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาลงทะเบียนต่อหลักเกณฑ์การลงทะเบียนนะคะ ก็คล้ายๆกับเราเที่ยวด้วยกัน แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันนะ ก็เข้าไปลงทะเบียนได้ในเมนูนะคะสำหรับประชาชนนะ แล้วก็กรอกข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราก็จะมีคำนำหน้าชื่อนามสกุลนะคะ เลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขข้างหลังบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็อีเมลนะ จะมีอีเมลก็ได้หรือไม่มีอีเมลก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ทุกคนเนี่ยจะต้องมีอีเมลเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองอีเมลอะไรหรือจำไม่ได้ก็เข้าไปดูที่ Play Store นะสำหรับคนที่ใช้ Android ส่วนคนที่ใช้iPhone ก็เข้าไปดูที่ App Store ได้นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนแล้วเขาก็จะมีรหัส OTP นะคะ มาให้เราเพื่อที่จะยืนยันนะคะ พอเรายืนยันเสร็จ message มันก็จะมีเข้ามาทันทีเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบเขาปรับปรุงใหม่แล้วนะ ไม่ต้องรอหรอก แต่ว่าในระบบเขาจะบอกว่าแจ้งผลภายใน 3 วัน แต่ตอนเนี้ยแค่วันเดียวก็รู้ผลแล้ว โครงการคนละครึ่งนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเราเที่ยวด้วยกัน บางคนนะคะ ก็เกิดความสงสัยว่า จะใช้ยังไงแล้ว เราไม่มีบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย โครงการตรงเนี้ยไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทย ย้ำเลยนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ใช้สิทธิ์คือประชาชนทั่วไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทย เขา จะ ให้เราเนี่ยโหลดแอปเป๋าตังค์ เมื่อเราโหลดแอปเป๋าตังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการติดตั้งตามขั้นตอนแล้วนะ ก็ระบบมันก็จะให้เรา ยืนยันอัปเดตข้อมูลขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะเป็นเมนูแบบที่เห็นนะคะ ก็คือ ถ้าคนเคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย มันก็จะมี เขาเรียกอะไรล่ะ ในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน แต่ของคนละครึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นรายการสีส้มนะ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลย ตรงปุ่มคลิก ใช้นะคะ แล้วมันก็จะโชว์ว่าเนี่ยโครงการคนละครึ่ง ยอดเงินที่ใช้ได้มีจำนวนเท่านี้ 3,000 บาทนะคะ สิทธิ์วันนี้ 150 บาท ถ้าวันนี้นะเราใช้ ไม่หมด สิทธิ์มันก็จะทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะใช้ครบ 3,000 นะ บางคนก็สงสัยค่ะว่าเราจะต้องเติมเงินทีเดียว 3,000 บาทเลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ก็คือจะใช้เท่าไหร่เราก็เติมไปเท่านั้น ตัวอย่างนะคะก็คือว่ารัฐเนี่ยโครงการเนี่ยเขาให้เราใช้ได้150 บาท ความหมายก็คือเราเนี่ยก็จะต้อง ถ้าเราอยากจะใช้สิทธิ์วันนี้ให้หมด 150 บาท เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปในส่วนของเราเองเนี่ย150 บาท อย่างเช่นว่าพอเราซื้อของใช่ไหม สมมติเราไปกิน บุฟเฟ่หัวละ 300เดี๋ยวพอร้านค้าเขาคิดตังเราเนี่ย300 บาท เราก็จะจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน ก็คือผ่านแอปเป๋าตังเราจ่าย 150 โครงการก็จะจ่าย 150 สิทธิ์ในวันนี้เราก็จะหมดไป แต่ถ้าเกิดว่า เรานะคะยังใช้ไม่หมด ภายในวันเนี่ยเรายังสามารถ ไปใช้เพิ่มได้ในร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ แล้วก็ ถ้าวันนี้ยังไงยังใช้ไม่หมดอีก สิทธิ์มันก็จะทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า เงินที่เขากำหนดไว้ว่า 3,000 บาทเนี่ยมันจะหมดนะ ได้เวลาช็อปแล้วนะคะ ตามหญิงพิชญ์ไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ก็หญิงพิชญ์ก็มาช็อปที่ตลาดหนองมนค่ะช็อปกระจุยช็อปกระจายด้วยโครงการคนละครึ่งค่ะไปเดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะเธอ เอาหอยจ้อลูกละ20ใช่ไหม ใช้สิทธิ์
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเลยว่าใช้สิทธิ์ได้จริงๆนะคะ
คนละครึ่งนะคะ สู้ค่ะ
เน็ตช้า
ช้าเหมือนกัน
แป๊บนึง คนเยอะเลยเนาะวันนี้
ใช่ค่ะก็พอมีคนหน่อยก็
คึกคักใช่ไหม
ค่ะ ใช่ไม่มีคนเลย
แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ พีคเข้าไป สแกน
ทอดหรือไม่ทอดคะ
ปิง
ทอดแล้ว10 ลูก210 บาทค่ะ
ยืนยัน เสร็จเรียบร้อย
ค่ะเข้าแล
เข้าแล้ว
้ วขอบคุณค่ะ
นี่ ใช้งานง่ายแป๊บเดียวนี่เห็นไหมคะ300 บาทได้สิทธิ์คนละครึ่ง จ่ายแค่150 บาทคุ้มมากๆเลย แล้วเราก็ได้หอยจ้อกลับไปบ้าน อันนี้คืออันหนึ่ง ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาใหม่อีก
อันนี้เป็น
ดอกมัน
มันจะจืดๆหน่อยเนาะ สำหรับเด็ก
ไม่ดอกไว้นะ นี่เป็นเนย แอบ
ๆมันน่าจะให้เยอะๆหน่อยเนาะจะได้ซื้อเยอะๆไอ้คนละครึ่ง
คนละครึ่งอ่ะได้น้อยแต่ถ้าที่เที่ยวด้วยกันอ่ะได้เยอะ
เราเที่ยวด้วยกัน อืม
ของใช้ตังค์อ่ะ
เรา
ของใช้ตังค์อ่ะ
<laughs> โอ้โห
เก็บเยอะ
แต่ว่าถ้าคนเที่ยวมันก็โอเคนะ
ใช่เราไม่ได้เที่ยวเนี่ย
ใช่ คนชลบุรีอ่ะจะไปจองไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ไปที่ไหนอ่ะหนูวิ่งเข้าตลาดไม่ได้ไปไหน
อันนี้ดีกว่าเนาะ
เอาไหน
เอาถุงเล็กไหมจะได้กินหลายๆอย่าง
อย่าง
นะ อันนี้
130 100เดียวทุกอย่างเลยค่ะ
แล้ว
ค่ะ อ่ะ จะรู้ดูไปด้วยนะจ้าจ้า
เอาอะไรคะดูก่อนสิคะ
ที่หนองมนนะคะ แม่ค้ามีความพร้อมมากในการ ให้ลูกค้าเนี่ยใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะเพราะแม่ค้าอยากขาย มาอุดหนุนกันได้นะคะ
กันได้ค่ะแม่ค้าได้หมด
ขอถ่ายหน่อยนะพี่
แก้วดูข้างหลังพี่ก็หน่อยพี่คนสวยเสื้อดำแก้วดูข้างหลังพี่ก็หน่อยแก้วตัวโน้นตัวโน้นจ้ะ
คนสวยอะไรจ๊ะ
เป็นคุณชายอะค่ะขอบคุณมากค่ะ เหรอขอบคุณมาก
อยู่1,500ก่อนค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้หมู เที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง อันนี้
เที่ยวด้วยกัน
เที่ยวด้วยกันก่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็น สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็สิทธิ์ของแฟนนะคะ เมื่อกี้เป็นสิทธิ์ของแม่นะ ก็ได้ของกลับบ้านเยอะแยะมากเลย รีบๆมาช็อปกันนะคะ
ขายไหม100 เดียวค่ะ
นี่นะคะก็ได้ ของกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จริงๆเนี่ย แม่ค้าที่หนองมนนะคะเขาก็มีความพร้อมที่จะ ขายสินค้านะคะ ให้กับ คนที่มาท่องเที่ยวนะคะ เราก็บอกเขาเลยว่าเราอ่ะจะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันหรือเราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แต่ว่าหญิงพิชแนะนำนะคะว่าถ้าเราจองทัวร์ไม่ใช่จองโรงแรมแล้วก็มาเที่ยวผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเราก็จะได้คูปอง600ถูกไหมแต่เราเนี่ยจะได้ใช้คูปองได้ตอน 5 โมงเย็นก็แนะนำว่าให้มาใช้คนละครึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวพอตอน5 โมงเย็นเนี่ยเราก็เอาสิทธิ์ของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะก็มาช้อปปิ้งต่อได้อีก ถือว่าคุ้มและคุ้มนะคะ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่า ใครๆก็อยากจะ save ตังค์ในกระเป๋านะตอนนี้แถมยังได้ของกลับบ้านไปฝาก คนที่บ้านเราอีกมากมายเลยจ้า ยังไงนะคะ ก็สนับสนุน ให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์กันอย่างสนุกสนานจ้า วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะคะ ยังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หญิงพิชพาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะว่า EP หน้านะ เดี๋ยว ยังมีอีกเรื่องนึงลืมไป ไอโครงการช็อปดีมีคืนเนี่ย มันต่างกันยังไงกับ คนละครึ่งนะคะ เดี๋ยว EP หน้าหญิงพิชจะมาบอกนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงพิชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คนโบราณที่ทำอย่างนี้นะ